ครับ คลิปทดสอบ หลอด เก้า วัตต์ ดี ซี ของ อิวาชิ นะครับ ว่ากินกระแสอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ ยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับ นะครับ แรงดันขับอยู่ที่ สิบสามจุดสามหนึ่ง โวลต์นะครับ หลอดรุ่นนี้ ใช้ได้ สิบสองถึงแปดสิบห้า โวลต์ ดี ซี นะครับ อย่าใช้กับไฟบ้านเด็ดขาดครับ กระแสกินอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ถึง หนึ่งสี่ แอมป์นะครับ สำหรับหลอด เก้า วัตต์ อิวาชิ ความสว่าง เจ็ดร้อยยี่สิบ ลูเมนนะครับ ขอบคุณครับ